ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมว่าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของ หลักเกษตรกรรมแบบธรรมชาตินะครับ หรือว่าเกษตรกรรม แบบไม่กระทำ ซึ่งหลักนี้ก็มาจากหนังสือ ชื่อปฏิวัติยุคสมัย ด้วยฟางเส้นเดียวนะครับ ผู้เขียนก็คือมาชาโนบุฟุกุโอกะนะครับ หรือว่าที่ใครๆเขาเรียกกันว่าลุงฟางนะครับ ก็ หลักใหญ่ใจความเขามีอยู่ สี่ข้อใหญ่ๆนะครับ ของเกษตรกรรมแบบไม่กระทำนะครับแต่ว่าคลิปนี้ เราจะมาพูด หลักข้อหนึ่งก่อนหลักใหญ่ข้อแรกก่อนนะครับที่ว่า ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินนะครับ เป็นอย่างไรถึงว่าไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เวลาตอนนี้ ก็ประมาณสักจวนๆจะเที่ยงแล้วนะครับ เข้าสวนมาตั้งแต่เวลาประมาณ สองโมงเช้านะครับ ก่อไฟ ต้มน้ำร้อนชงกาแฟนะครับหัดกินกาแฟมาได้สัก อาทิตย์หนึ่งพอกินกาแฟเข้าไปก็คิดว่าจะไปตัดยงตัดหญ้าในสวนสักหน่อยนะครับ พอกินกาแฟเข้าไปก็เอนหลัง <laughs> เคลิ้มหลับไปเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับว่า ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าเรา ลองย้อนไปมองในธรรมชาตินะครับ พืชทุกชนิด บนโลกใบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินก็สามารถเพาะปลูกได้นะครับ มนุษย์รู้จักการเพาะปลูกเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักหมื่นกว่าปีที่แล้วนะครับ เรามี รถไถ เมื่อสักกี่ปีที่แล้วก็ลองย้อนไปดูนะครับ ร้อยกว่าปีก่อนมีกันหรือยัง การไถพรวนดินเนี่ย จริงๆแล้วพืชพันธุ์ธัญญาหารอยู่บนโลกใบนี้มา หลายร้อยปีก่อนจะมีรถไถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็น ข้าว ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ การไถพรวนดินอาจจะ มายุคหลังๆนี่เอง ก็อย่างที่ผมว่าไว้พืชผักทุกชนิดหรือว่าต้นไม้ทุกชนิด พืชพันธุ์ธัญญาหารทุกชนิดสามารถปลูกได้โดยวิธีการที่ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินนะครับ หาก เรา ลองมองไป เอ่อลองมองย้อนไปดูในป่าอ่ะ เอาเป็นว่าผลไม้ป่าแล้วกัน ใครไปไถพรวนดินในป่า ผลไม้ป่ามันก็ยังเติบโตได้นะครับ แล้วใครไปไถพรวนดินในป่า ต้นไม้ป่ายังเติบโตได้ ดินในป่าก็ยังยังร่วนซุยนะครับ สมัยนี้เขาบอกว่าจะไม่ไถพรวนได้ไง ดินมันแข็ง ดินมันแน่นนะครับ มันมีวิธีการนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมชาติพวกนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพดินในสวนผมนะครับ ไม่ผ่านการไถพรวนดินเลยมา แปดเก้า ปีแล้วนะครับ คือตอนนั้นมันจำเป็นต้องไถพรวน ไม่ใช่เพราะเพราะว่าจะให้ดินร่วนซุยนะครับ ไถเพื่อเอาตออ้อยออกนะครับ ตอนนั้น ถ้าไม่ไถตออ้อยออกก็ได้อยู่นะ ตอนที่จะปลูกป่าแรกๆเนี่ย สามารถปลูกแซมปนไปได้เลย แต่ว่าอ้อยมันก็จะเกิดปนกันไป ก็จะต้องมาตัดอ้อยออก ระวังฟงระวังไฟหน่อย ตอนนั้นเนาะ อย่างของผมก็อ่ะไถได้ถือว่าเป็นไถครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมเอง แล้วก็ผืนดินแปลงนี้ก็คงไม่ได้ไถไปอีกนานนะครับ เมื่อปลูกป่ามาเช่นนี้ จริงๆไม่จำเป็นเฉพาะเรื่องของป่าจะปลูกป่านะครับ ปลูกสวนผลไม้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสภาพดินว่าทำไมมันร่วนซุย แม้ไม่ไม่ได้ไถพรวนดินนะครับ ดูตรงไหนดิ ก็ดินมันก็ดีไปหมดทั้งสวนนะฮะ ตอนนี้ดูโครงสร้างของดินนะครับ หน้าดินนะครับ แค่เอามือคูดๆมาเนี่ยก็ โอ้โห ดีมากเลย ถ้าฝนตกมาหน่อยชุ่มๆหน่อยเนี่ย โอ้โห ดินจะดีมากเลย ก็ดิน ดินบนภูเขาในป่า หรือว่าในป่าเนี่ยก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ดินจะดีแบบนี้แหละ แม้ไม่มีใครไปไถพรวนดินดินก็ยังร่วนซุย แต่พอเป็นพืชที่ต้องปลูกทุกปีที่เขาไถพรวนดินกันเนี่ย โอ้โห ยิ่งไถยิ่งแน่นนะครับ อย่างนั้น มันทำให้ดินร่วนซุยแค่ชั่วคราว การไถนะครับ ร่วนซุยแค่ชั่วคราว แล้วผ่านการปลูกพืชที่เก็บผลผลิตแบบไม่เหลือซากอินทรีย์วัตถุไว้เนี่ย ดินยิ่งแน่นเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งมีรถไปเหยียบย่ำในดินในแปลงพืชแปลงสวนเนี่ย ก็ยิ่งจะแน่นไปอีก โครงสร้างดินก็เสียไปอีกนะครับ นี่เป็นดินที่มีโครงสร้างของอินทรีย์วัตถุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษกิ่งไม้ เศษหญ้าที่ทับถมกัน เศษใบไม้ที่ร่วงหล่นมาอย่างนี้แหละ เขาก็จะโดนจุลินทรงจุลินทรีย์นะครับ สัตว์หน้าดินต่างๆ กิ้งกงกิ้งกือไส้เดือนบ้างแมลงบ้างนะครับ ย่อยสลาย เชื้อราบ้างย่อยสลาย ทั้งจุลินทรีย์ด้วยนะครับ ย่อยสลายปลดปล่อยพลังงานมาเป็นธาตุอาหารให้ต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆได้กิน ดินโครงสร้างก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีอินทรีย์วัตถุ ยิ่งถ้าเราไปสังเกตเนี่ยแปลงสวนอ้อยอย่างเงี้ยหรือสวนข้าวโพด หรือว่าแปลงนานะครับที่เขาไถพรวนประจำพอเก็บผลผลิตไปก็จุดไฟเผาเนี่ย ดินก็จะไม่มีอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับ ความร่วนซุยความโปร่งของดินก็จะไม่มีความฟูของดินก็จะไม่มีนะครับก็จะมีเฉพาะเนื้อดิน แน่นๆพอใส่ปุ๋ยไปก็จะเกิดภาวะการตึงปุ๋ย ก็คือน้ำมันไม่ซึมลงไปนั่นแหละปุ๋ยก็ไหลไปตามทางน้ำก็ไปลงสู่แม่น้ำลำคลองสุดท้ายก็ไปไหลออกไปทะเลนั่นนะครับก็เกิดภาวะไนโตรเจนเกิน จากปุ๋ยจาก สารเคมีพวกนี้ก็ทำให้ ทะลงทะเลกระทบนะครับเพราะว่าแพลงก์ตอนทะเลไม่ว่าจะเป็นหญ้าทะเลหรือว่า ปัญหาต่างๆมันเกินภาวะสมดุลของธรรมชาติเนาะ จริงๆใหญ่โตมากนะครับปัญหาเล็กๆที่เรามองข้ามมาเนี่ย อ่ะดินพวกนี้ โครงสร้างดีก็เหมือนดินในป่านั่นแหละไม่มีใครไปไถพรวนดินเลย ดินมันยังยังดีใช่ไหมล่ะ ดูนะครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยมันดีมากเลยอะ แล้วอย่างนี้นะ ถ้าเราจะปลูกพืชนะสมมุติ อ่าอย่างเราเห็นที่ชาวเขาเขาทำกันนะ อ่าที่เป็นไร่หมุนเวียนนะครับถ้าเขาเบิกต้นไม้ออกนิดหน่อยอย่างเงี้ย ให้มีแสงส่องมาได้เนี่ย ถ้าปลูกไปตรงนี้ถ้าเป็นพืช อย่างข้าวโพดเนาะที่มันต้องการแสงเนี่ย เนี่ยแค่แค่คุยๆอย่างเงี้ย แล้วก็หยอดเมล็ดลงไปเลยเนี่ย มันก็งามได้งอกงามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวไร่ที่เขาทำกันบนดอยเนี่ย ไม่ใช่แบบนาขั้นบันไดนะครับถ้าทำเป็นข้าวไร่แบบที่เขาทำเป็นข้าวหมุนเวียนเนี่ย นั่นเขาก็ไม่ได้ไถพรวนนะครับ ก็เพาะปลูกได้ ข้าวก็ยังงามได้ผลผลิตนะครับข้าวโพดก็เหมือนกันนะครับ แต่ของผมเนี่ยคงปลูกพืชอย่างนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเป็นพืชพันธุ์อย่างอื่นที่ปลูกแซมป่าก็ปลูกไปได้เลยไม่ต้องไปไถพรวนนะครับ แต่อยากให้ไปพลิกแพลงสำหรับ ท่านที่ทำอย่างสวนผลมงผลไม้เนี่ย หลายท่านยังเข้าใจ ผิดอยู่นะครับเรื่องการบางคนเนี่ย ต้องมีเครื่องไปพรวนดิน บางคนซื้อรถไถเลยแหละคนรู้จักผมนี่แหละ ก็พยายามอธิบายให้เขาฟังบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าเขาไม่ไม่อ๋อแล้วผมก็ไม่อธิบายต่อนะครับ คือผมก็ถือหลักว่า <laughs> ก็ทำอย่างเงี้ยทำ YouTube นี่แหละ ก็สำหรับคนที่เขาสนใจจริงๆเดี๋ยวเขาจะมาดูเองมาศึกษาเองนั่นแหละ คนที่เขาไม่สนใจจะศึกษาต่อให้นั่งดื่มเหล้ากับเรา เป็นพันไหเนี่ย <laughs> เขาก็ไม่เอาหรอกเขาก็ไม่ไม่อ๋อหรอกไม่เข้าใจถึงอธิบายไปเขาก็ก็ไม่อยากฟังใช่ไหมล่ะ ถ้า <coughs> ปลูกพืช ที่เป็นผลไม้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอารถไถไปไถพรวนดินเลยนะครับ บางท่านเนี่ยโอ้โหต้นไม้โตแล้วเนี่ยก็ยังไปไถพรวนอยู่จริงๆแม้ปลูกใหม่ๆก็ ไม่จำเป็นต้องไถพรวนแต่เขาก็จะบอกว่ากำจัดหญ้าอันนั้นไม่ว่ากันถ้าอย่างนั้นก็ได้สะดวกดีแต่จริงๆแล้วเอาเครื่องตัดหญ้าหรือว่าใช้มีดใช้สัตว์ควบคุมก็ได้ พลิกแพลงได้นะครับถ้าเอารถไปเข้าไปเนี่ยสุดท้ายมันก็แทนที่จะโครงสร้างดินจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ไปทำลายโครงสร้างดินร่วนซุยแค่ ระยะสั้น จุลินทรีย์ในดินก็ถูกแดดเผาตายอีก โอ้เยอะแยะนะครับ เรื่องพวกนี้มันมันเกี่ยวเนื่องกัน บางท่านปลูกต้นไม้ผลไม้คนรู้จักผมอะได้ผลผลิตแล้วก็ยังซื้อเครื่องพรวนดินอ่าถึงเวลาก็ไปพรวนพรวนรอบโคนต้น ไม่จำเป็นนะครับ มันมีความฟูของดินอยู่แล้วว่ารากผลไม้นี่เขาไปหากินได้อยู่แล้ว ก็ลองไปพลิกแพลงดู ลองไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้แล้วกันโอ้ไม่ต้องใส่ลิงก์ก็ได้ผมว่าถ้าเราใฝ่รู้พอเนาะแค่ search เข้าไปใน Google ก็มีลิงก์เป็นหนังสือให้อ่านฟรีนะครับชื่อหนังสือว่าปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวนะครับของมาชาโนบุฟุกุโอกะหรือจะพิมพ์ว่าหนังสือลุงฟางอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยข้อแรกที่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินเนี่ยแล้วเราจะเข้าใจลึกซึ้งเข้าไปอีกนะครับอ่ะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากยกตัวอย่างว่าในป่านั่นแหละ ใครไปไถพรวนดินให้มันทำไมดินในป่าหรือดินบนภูเขาดินในพื้นที่ที่มนุษย์ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยทำไมดินมันดีจังดียิ่งกว่าที่สวนผมอีกนะครับเพราะว่าที่สวนผมเพิ่งผ่านการไม่ไถพรวนมาแค่แปดปีเก้าปีแต่ดินในป่าเนี่ยโอ้โหยิ่งดียิ่งกว่านี้นะครับอะไรเมล็ดพันธุ์อะไรหล่นลงไปก็งอกงามได้ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินนะครับอ่ะลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับมาแลกเปลี่ยนกันอย่างน้อยๆท่านที่เผลอตัวเข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะได้ไอเดียแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนั่นแหละขอให้ท่านเป็นคนที่ใฝ่รู้นะครับถ้าเราใฝ่รู้เราย่อมจะได้เปรียบคนอื่นไปสัก แปดเก้า ช่วงตัวเหมือนอย่างผมนะครับเพื่อนผมหลายคนพอจะทำเกษตรเหมือนผมเขาต้องเริ่มจากเสียค่าไถสวนไถไร่ทุกปีเลยของผมอาจจะเสียแค่ครั้งเดียวตอนที่รื้อตออ้อยออกแล้วผมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องไถพรวนดินเลยเพื่อนผมบางคนจะทำการเกษตรต้องลงทุนซื้อรถไถนะครับบางคนคันเป็นล้านกว่าบาทบางคนคันละ เจ็ดแปด แสนผมรู้ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซื้อเงินสดกันหรอกก็ซื้อเงินผ่อนกันก็ต้องหาเงินไปผ่อนก่อนอ่าแต่ก็ยังดีรถไถก็อาจจะหาหาหาเงินผ่อนตัวเองได้แต่เราก็ยังต้องไปหามาผ่อนรถไถก็เริ่มต้นจากติดลบรถไถก่อนซึ่งสำหรับผมแล้วรถไถเป็นเครื่องจักรที่ไม่จำเป็นเลยนะครับถ้าท่านคิดได้ดังนี้ท่านจะไม่มีต้นทุนในจุดจุดนั้นเนาะอ่ะไปพลิกแพลงเอานะครับไม่ใช่ว่ารถไถไม่ดีก็ใช้หาเงินได้นะครับแต่ท่านปลูกอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องไถพรวน